ดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำ จีเมซ นะคะ กิน จีเมซ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะว่าทางเราได้จดแจ้งแล้วทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะ ก็นี้จะเป็นเลขจดแจ้งของ จีเมซ นะคะ นี่นะคะ ลูกค้าก็ลองไปสืบค้นกันได้เลยนะคะ นี่นะคะจะเป็น ส่วนผสมของ จีเมซ ทั้งหมดนะคะ จีเมซ เป็นสเต็มเซลล์ที่สกัดจากพืชมากถึง 7 ชนิดใน 1 ซองนะคะ ซึ่งตอนนี้เยอะที่สุดในประเทศไทย เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวที่มีสเต็มเซลล์สกัดจากพืชมากถึง 7 ชนิดนะคะ จีเมซ มีกลูต้าเป็นส่วนผสม ก็คือช่วยในเรื่องของการ ลดการสร้างเม็ดสีเมลานิน มันก็จะทำให้ผิวขาวขึ้น เด้งขึ้นนะคะ กิน จีเมซ ช่วยได้ทั้งหน้าเด้งเด็กและก็ผิวขาวด้วยนะคะ ชื่อผลิตภัณฑ์ของ จีเมซ นะคะ ชื่อเต็มๆก็จะเป็น จีเมซ Daily Supplement นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีรับประทาน วิธีเก็บรักษาคำเตือนนะคะ วันที่ผลิต วันหมดอายุ ครั้งที่ผลิต และก็ปริมาณนะคะ อันนี้จะเป็นเลขจดแจ้งของทาง จีเมซ นะคะ ผลิตภัณฑ์นี้ ได้รับการรับอนุญาต และนำเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นรับรองเลยว่ากินแล้วปลอดภัยแน่นอนค่ะ ก็ยังไงฝาก จีเมซ ไว้ด้วยนะคะ กิน จีเมซ ได้ทุกอย่างแล้วก็ดูดซึมเร็วเห็นผลไวที่สุดถึงที่สุดเลย เพราะว่าตัวทำไมถึงต้องเทใต้ลิ้น เพราะ เทใต้ลิ้นมันสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ไวที่สุดกว่าช่องทางอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นกิน จีเมซ ดูดซึมเร็วเห็นผลไว อยากขาวอยากใสหน้าเด้งเด็กไม่แก่ไม่โทรมเลือก จีเมซ นะคะ